เราได้เผาไหมเผาศพไหมเผาแล้วก็ฝังใช่ไหมครับ
ก็
ถ่ายได้อยู่กำลังถ่ายได้อยู่
จะเผาก่อน
เข้าไป ก่อน ประตู เดี๋ยวตั้งแผนกับสาธิตรู้แล้วนะครับ ถามถามตรงนี้ที่มันวางแผนกับสาธิต ที่ร้านจาก
ครับ
เฮ้ย
พี่ไหม
คุณนักสารศาสตร์
ครับ จุดนี้เป็นจุดภายในห้อง ที่เกิดเหตุนะครับที่นายน็อตกับ นายหมูหยองนะครับได้ ได้ร่วมกันใช้อาวุธมีดแทง นายนิรันดร์สร้อยสูงเนินผู้ตายถึงแก่ความตายที่บริเวณห้องนี้นะครับพอหลังจาก เสียชีวิตแล้ว ทั้งสองคนนี้ก็ได้ ห่อศพ นำไป เผาและขุดฝังอำพรางนะครับที่ที่นี่ถือว่าเป็นห้องที่เกิดเหตุนะครับ
เออมาบังกัน
นะครับเอารูปเอารูปเป็นหลวงออกได้ไหมครับปฏิทินปฏิทินครับเอาปฏิทินออกได้ไหมครับดึงออกได้ไหมครับ ปิด
ครับ
ปิดรูปไปปิดกล้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวจัดจัดรูปใหม่ได้ไหม
ดึงดึงดึงฉีกออก
ตัดรถทดจัดรูปใหม่เขาอยู่ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งนี้อันนี้มันมันลึกกว่า มาเราอยู่ฝั่งนี้ เอ่อฝั่งนี้ครับครับพอดีมันตรงตรงมันถ่ายไม่เห็นที่มัน ไปไป
ครับนี่นี่เป็นบริเวณห้องที่เกิดเหตุนะครับเมื่อวันกลางวันเวลาที่ที่
ไม่เรา
ที่นายน็อต
ถ่ายไปทำอะไร
กับหมูหยองนะครับที่ได้ร่วมกันใช้อาวุธมีด แทง ผู้ตายนะครับ ตามคำสารภาพก็บอกว่าได้จ้วงแทงประมาณสิบ สิบครั้งด้วยกัน เรามีการต่อสู้ไหม เขามีการต่อสู้นะครับในในวันเกิดเหตุก็ผู้ตายก็มีการต่อสู้ แต่ก็ ผู้ตายได้เสียชีวิตในห้องนี้เลยนะครับหลังจากเสียชีวิตแล้วทั้งสองคนก็ได้ ห่อศพเพื่อเอาไปเผาอำพรางซึ่งก็จะได้นำ ผู้ต้องหาไปชี้สถานที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพจุดที่เผาและฝังศพอีกครั้ง
แล้วเราเราได้วางแผนไหมล่วงหน้าไหมวางแผนล่วงหน้า
ด้วย
วางแผนล่วงหน้าไปแล้ว
ก็ได้ได้ปรึกษาในในน็อตกับในหมูหยองเนี่ยได้คุยหารือกันว่าจะฆ่าผู้ตายเนี่ยจะตั้งแต่เมื่อวันที่ห้าเมษายนนะครับ ก็เคยไปเที่ยวร้านอาหารแล้วก็ได้ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันอยู่ ได้มีการ ก็มีการปรึกษาไว้ก่อนอยู่แล้วครับก่อนที่จะ ก่อเหตุ
เรื่อง
ทรัพย์สินที่ได้ไปเยอะไหมนอกจากรถแล้ว
เท่าที่รับนี่ก็คือว่าต้องการเอารถยนต์เป็นหลักครับรถยนต์เป็นหลักทรัพย์สินส่วนอื่นก็ได้ไปเล็กน้อย
สองร้อยบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดนั้นคนเยอะ
ๆว่าคือก็ทำนี่นะ ได้แล้วครับ
เนี่ยตลอดเลยกูนี่ตลอดเลย ไม่ต้อง
เรื่องไหนจะให้เนี่ย หมายว่าที่หอพักที่หอพักเลยนะ
มันยาวเลย เราคนไหน
อันนี้มันที่หอพักเลยพี่รถ
รถเราคันไหนอ่ะ
นู่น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  นู่น